โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงาน รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดๆ นี่ ชุดปี๊บอลูมิเนียม สาม ใบเท่ๆจาก PANTHER นะครับ ที่สำคัญคือเราจัดการทำขาตรงรุ่นนะครับ แร็คข้าง ตรงรุ่นให้กับเจ้า นี่เลย Honda TRANSALP นะครับ หรือชื่อเล่นของเขาก็คือ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ TRANSALP เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ เท่ๆแบบนี้เลย สีเทาดำ แน่นอนครับปี๊บก็ต้องเป็นสีดำ ดูรอบคันกันก่อน คันนี้เรียกว่าออกจากศูนย์ ก็แวะกันมาเลยทีเดียว เจ้าตัว TRANSALP เนี่ยเขาจะให้ แหลกท้าย นะครับ ที่เป็นกันตกในตัวเนี่ยเป็นตัวจับนะครับ แบบนี้ครับ เป็นอลูมิเนียมหล่ออลลอยหล่อนะครับ อลูมิเนียมอลลอยนะครับ แข็งแรง สามารถที่จะติดตั้งปี๊บอลูมิเนียมบนได้ แล้วก็มีจุดยึดให้ยึดแร็คข้างได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ดูด้านท้ายก่อนครับ นี่ครับ ด้านท้ายเต็มใบสามใบ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย จุดสังเกตหนึ่งจุดนะครับ ก็คือนะครับ ความกว้างของตัวปี๊บเมื่อใส่แล้วปี๊บข้างคู่นะครับ เมื่อใส่แล้วแหลกข้างเนี่ย ตัวแหลกข้างเราพยายามทำให้มันแนบกับตัวรถให้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยจะเห็นว่าระยะ ระยะของการ์ดแฮนด์นะครับ คันนี้ใส่การ์ดแฮนด์ไปละนะครับ เป็นการ์ดแฮนด์ของ PANTHER ระยะของการ์ดแฮนด์เนี่ยนะครับ ตัวปี๊บเลยการ์ดแฮนด์มาประมาณ อ่าห้านิ้วนะครับ ไม่เกินห้านิ้ว นะครับ ถ้าเลี้ยวสุด และเราเปิดดูด้านหน้าครับพี่น็อต ถ้าเราเลี้ยวสุด อ่าเดี๋ยวผมจะลองปึ๊บชึบ อ่าติดตั้งปี๊บแล้วก็ขึ้นลงได้แบบ touring ปกติเลยปึ๊บ นะครับ ถ้าเราเลี้ยวสุด นะครับ แล้วเราต้องการที่จะวัดระยะปี๊บข้าง สามารถที่จะใช้อ่าปลายเท้าเป็นตัววัดได้แบบนี้เลย นะครับอ่า เออถ้าดูจากระยะนี้จะเห็น นะครับ จะเห็นว่าถ้าหน้าตรงเนี่ย ตัวกาดอ่าตัวการ์ดแฮนด์กับตัวปี๊บข้างเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกัน อย่างนี้เลย อ่ะ ชุดการ์ดแฮนด์นะครับเป็นงานของ PANTHER เราทำขาตรงรุ่นให้กับตัว เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จุดยึดก็คือจะหยุดจุดยึดจะใช้จุดยึดตรงบริเวณอ่ารูกระจก แบบนี้เลย โอเค นะครับ มาพร้อมกับใบปิดบังลม นี่ครับมาพร้อมกับใบปิดบังลม ตัวการ์ดแฮนด์เป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับเลี้ยวสุด ชิวเดิมห่างเยอะ นี่ครับ เหลือเหลือ โอเคอ่ะมาดูปี๊บกัน ตัวปี๊บบนนะครับเป็นปี๊บบนขนาดลูกค้าเลือกใช้เป็นขนาดห้าสิบห้าลิตรนะครับกดล็อก ดูด้านนี้ครับ กดล็อกครับ กดสลับ safety ครับ ปึ๊บ นะครับ เป็นฝาโลง แล้วเปิดฝาครับ นะครับตัวฝาบนนะครับก็จะให้ inner มานะครับสามารถที่จะเอา inner ตัวนี้ ดึงออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ ครับ ตัวฝาตัว inner ที่ฝาเนี่ยก็จะมีเป็นช่องนะครับเก็บของให้เราสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยตัว body ก็จะให้สายรัดการกระแทกมาแบบนี้เลย นะครับ ห้าสิบห้าลิตรใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบเหลือพื้นที่ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งเลย อ่าตัวปี๊บบนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นปี๊บปลดเร็วนะครับที่ตัว body ก็จะให้ inner มาด้วยเนาะแบบนี้เลย ตัวปี๊บบนก็ถือเป็นปี๊บปลดเร็วนะครับ ปิดกล่อง ปิดฝาก่อนนะครับใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละในการที่จะถอดปุ๊บ กดสลักกดสลัก safety นี้ นะครับแล้วเก็บสลักก่อนปุ๊บ จับตัวปี๊บให้มั่นคงแล้วดึงถอยหลังเฉยๆเลยนะครับปึ๊บแบบนี้นี่แน่ ตัวถาดล็อก นะครับถาดล็อก นะครับจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่ให้มาสำหรับถาดปี๊บห้าสิบห้าลิตรชุดถาดล็อกนี้จะวางอยู่บน rack ท้ายของ Honda อ่า เวลาที่เรายึดตัวถาดล็อกปี๊บหรือถาดล็อกกล่องกับ rack ท้าย Honda โดยตรงถ้าเป็นทาน TRANSALP หรือ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้เนี่ยยังทำได้แต่แต่เดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึงครับพี่มอส นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งนี้เราเรียกว่าเหล็กปีกเหล็กปีกนกหรืออ่าเหล็ก W บางคนเรียกเหล็ก W นะครับเหล็กปีกนกจำเป็นต้องใช้เหล็กปีกนกในการจับหนีบ แบบนี้ครับอ่าจับหนีบแต่ option ที่ดีที่สุดที่เราแนะนำก็คือว่าให้ใช้เป็น plate adapter นะครับ plate adapter ตรงรุ่นของอ่า Panther เราสามารถที่จะทำให้ตรงรุ่นกับตัว เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเห็นเหล็กปีกนกแบบนี้ อ่านะครับสามารถสั่งได้เช่นกัน ปึ๊บ เวลาใส่นะครับก็ให้ก้นของปี๊บสลักตัวนี้ นะครับเข้ากับ เลยที่ถาดพร้อมกันปึ๊บ วางครับ ชึบ อ่าเล็งให้ดีให้หมุดทั้งสี่เนี่ยเขาเข้าพร้อมกันทั้งคู่หลังและคู่หน้า ครับตบตัวปี๊บเข้าครับ กดสลักลง อ่าทดสอบหน่อยนะครับ กดสลักลงให้ตัวสลักเนี่ยมาเกี่ยวกับชุดขาดแล้วดึงกลับ กดล็อก แบบนี้เลยนะครับอ่ะ สำหรับชุดปี๊บข้างนะครับชุดปี๊บข้าง ดูปี๊บข้างกันหน่อยใส่กุญแจครับ กดล็อก กดสลัก เปิดฝาครับนี่ เช่นกันนะครับในส่วนของตัวปี๊บข้างก็จะให้ inner มาเช่นกัน inner ที่ตัวฝาและ inner ที่ตัว body ให้มาด้วยเลยแบบนี้ มาดูภายในเขานิดนึง นี่ครับ ขนาดความจุสามสิบแปดลิตรต่อข้างปึ๊บ ระยะเนี่ยเราทำให้แคบที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเปิดฝาปี๊บบนได้แบบปกติเลยครับ ล็อกครับ ใช้กุญแจดอกเดียวกันในการปลด กุญแจของปี๊บข้างสามารถไขได้ทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวานะครับปึ๊บกดล็อกครับ กดสลัก safety ตรงนี้ ปึ๊บนี่เก็บสลัก แล้วจับตัวปี๊บนะครับดึงขึ้นถอยหลังสี่สิบห้าองศาแบบนี้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปลดเร็วเลยนี่ฮะชุดสลักเขา rack ท้ายนะครับ Panther เราทำให้ตรงรุ่นใช้จุดยึด นะครับที่ Honda ให้มานะครับแล้วก็ยึดทั้งหมดด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ข้างละสี่จุด นะครับมีเหล็กกันโคลงแข็งแรงให้อย่างดีเลยกันอ่ากันมันดีดตัวแล้วก็กันมันส่ายนะครับเวลาที่เราใส่ปี๊บแล้วมีน้ำหนักนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชุดหน้า นะครับเราทำจากขายึดของพักเท้าคนซ้อนนะครับติดตั้งแล้วยังสามารถที่จะซ้อนได้ปกติเลยสำหรับคนซ้อนเวลาใส่กลับ นะครับให้สลักนี้เข้ากับเดือยสลักของเขาทั้งหมดพร้อมกัน เอ๊บ เอ๊บอ่า นะครับเสร็จแล้วตบปี๊บลงสี่สิบห้าองศาเมื่อกี้ดึงขึ้นสี่สิบห้า ตอนนี้ตบลงสี่สิบห้า นะครับ อ่า ปึ๊บ เอาชุดล็อกกลับไปล็อกที่ตัวปี๊บ แล้วดึงกลับปึ๊บ สิ่งสำคัญคือเราต้องล็อก ตลอดเวลานะครับชุดล็อกไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอ่าอีกจุดหนึ่งก็คือว่าในส่วนของตัวท่อของ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเขาจะขึ้นลงพร้อมปี๊บเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าปลายท่อจะติดปี๊บหลังนะครับ เรียบร้อยก็ถือว่าครบชุดเท่เอาไปวิ่งเดินทางออกทริปได้เลยนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ Touring Edition คันนี้นะครับสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับปี๊บสามใบพร้อมชุด rack นะครับข้างแล้วก็ชุดการ์ดแฮนด์ที่เราใส่ให้กับคันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันดีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม